ไอ้ได้อะไรดู
อ่ะ ตัวอย่างที่สี่นะคะ อุ๊ยตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองเออเริ่มมึนแล้ว จงหาสมการทั่วไป ของพาราโบลาที่มีสมการเส้นไดเรกทริก x เท่ากับสอง จุดโฟกัสที่ขั้วจับลบสอง สาม รู้ไหมคะว่าลักษณะสมการอะเปิดบนล่างซ้ายขวา เราต้องรู้ให้ได้ว่า รูปพาราโบลาเนี้ยมีลักษณะยังไง เพื่อที่จะไปเลือกใช้สมการในการเขียนค่ะ มองข้อมูลที่เขาให้มา มันมองยังไม่ได้นะคะ เราต้องวาดรูป
ใจเย็นๆ
ตามที่เขาให้ข้อมูลมานะคะ อ่ะ วาดรูป
มาเลย จะบ้าตาย จะบ้าแล้วก็เธอ
จุดโฟกัส x เท่ากับลบสอง
ปลดล็อกสมปลดล็อกสมองก่อน
y เท่ากับสาม
ปลดล็อก
อยู่นี้นะคะ นี่คือโฟกัส เส้นไดเรกทริก x เท่ากับสอง ก็คือเส้นที่ x เท่ากับสองนะคะ พิกัด x เป็นสอง
พิกัดมาพิกัด
คือเส้นนี้ค่ะ คือเส้นนี้ x ไม่ตรง x เท่ากับสองคือเส้นยาวๆแบบนี้ค่ะ ไอ้นี่คือ x เท่ากับสอง นะ ทีนี้เวลาเราวาดรูป เราจะเริ่มวาดที่จุดอะไร จุดเริ่มต้นของมันนะคะ เราจะวาดเริ่มต้นที่จุด จุดอะไร จุดโฟกัส จุดยอด จุดอะไรคะ
โฟกัส
จุดยอด เราต้องตั้งต้นที่จุดยอด ณ ตอนนี้มีจุดยอดยัง ยังไม่มี ดังนั้นเราต้องหาจุดยอด แต่เรารู้ว่าจุดยอดทำไม เราได้จุดโฟกัสกับเส้นไดเรกทริก จุดยอดมันต้องอยู่ไหนคะ จุดยอดมันต้องอยู่อะไรคะ
เอฟ
จุดยอดมันต้องอยู่ระหว่าง จุดโฟกัสกับเส้นไดเรกทริก มันต้องอยู่ตรงกลาง ใช่ไหม แสดงว่าเราเอาพิกัด x กับพิกัดไดเรกทริกตรงนี้ค่ะ พิกัด x คือลบสอง สาม ไดเรกทริก พิกัดไดเรกทริกตรงนี้ x ที่สอง y y เหมือนกันนะคะ y อยู่ที่พิกัดสาม แสดงว่าเราต้องหาจุดกึ่งกลาง เพราะว่าโฟกัสคือจุดกึ่งกลางระหว่างสองจุดนี้นะคะ หาจุดกึ่งกลางก่อน จุดกึ่งกลางสูตรอยู่ในหน่วยที่สี่นะคะ หาจุดกึ่งกลาง ก็คือเราจะหาจุดยอดนะคะ มันคือจุดยอด ก็คือใช้สูตร x หนึ่งบวก x สอง ส่วนสองพิกัด y ก็ y หนึ่งบวก y สอง ส่วนสอง แทนค่าค่ะ x หนึ่ง x หนึ่งคือตัวนี้ y หนึ่ง เอ้ย จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง x หนึ่งคือเลข ถ้าเราให้โฟกัสเป็นจุดที่หนึ่ง แล้วก็จุดตรงนี้เป็นจุดที่สอง x หนึ่งคือเลข ลบสองบวก x สองคือเลข สองส่วนสอง ทีนี้ดู y ค่ะ y มันทำไมคะ พิกัด y มันเท่ากัน เพราะมันต้องอยู่ในระนาบตรงนี้เท่ากันใช่ไหมคะ ดังนั้น y ของเรามันก็อยู่ที่สามเลยค่ะ ไม่ต้องแทน แทนก็ได้ ถ้าแทนอ่ะมันคือสามบวกสามส่วนสอง เดี๋ยวมันก็ได้สามอะค่ะ นะคะ อ่ะ อันนี้เป็นเท่าไหร่คะ ลบสองบวกสองเป็น ศูนย์ ศูนย์ส่วนสองได้ ศูนย์นะคะ มันก็ x อยู่ที่พิกัดศูนย์ y อยู่ที่พิกัดสาม
โอเคนะ
ก็จะได้ค่าจุดยอดนะคะ
มาเร็ว
ดังนั้นจุดยอดของเราอยู่ที่ x เป็นศูนย์ คือตรงนี้ x เป็นศูนย์ y เป็นสาม ตรงนี้คือจุดยอดนะคะ คือ v จุดยอด
คือวี
ดังนั้นเราจะวาดรูปไปทางไหนคะ
ซ้ายไม่ขวา
เออ เราต้องวาดรูปไปทางจุดโฟกัส ซึ่งรูปจะเป็นเปิด
บน
เปิดซ้ายนะคะ เปิดซ้ายนะคะ เริ่มจากจุดยอด เปิดซ้ายนะคะ ดังนั้นสมการที่เลือกมาเขียนค่ะ คือสมการอะไรคะ ขนานแกน x เปิดซ้ายคือสมการที่เท่าไหร่คะ สองนะคะ ขนานแกน x เปิดซ้ายคือติดลบ เลือกสมการที่สองนะคะ ก็จะใช้สูตรสมการพาราโบลาเป็น y ลบ k ทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับลบสี่ค่าสมบูรณ์ c แล้วก็คูณด้วย x ลบ h hk hk ได้ยัง hk คือจุดยอดได้ยังคะ ได้แล้วนะคะ คือตัวนี้นะคะ ไอ้ตรงนี้คือค่า hk C ค่ะ C คือความยาวโฟกัส C คือ V ถึง F ค่ะ ระยะมันห่างเยอะไหม
เยอะ
ไม่เยอะ ถ้าไม่เยอะเราไม่ต้องใช้สูตรหาระยะทาง นับหน่วยเอาค่ะ ถ้าเราเขียน ระยะมันเท่ากันนะคะ โฟกัสมาถึงจุดยอดกี่หน่วยคะ สอง แสดงว่า C ของเราเท่ากับสองนะคะ ระยะโฟกัส ไม่ต้องไปใช้สูตรไอ้ตัวนี้ ถ้าระยะมันไม่เยอะนะคะ เรามองภาพเห็นแล้วก็ดูได้นะ แต่ให้เขียนไว้ด้วยว่าสองมันมาได้ไง มาจากการนับหน่วยของเราตรงนี้นะคะ อ่ะ ก็แทนค่าลงไปในสูตรนะคะ เป็น y ลบ k ของเราคือสาม ทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับลบสี่ คูณกับ c คือสอง คูณกับ x ลบ h h คือศูนย์ แทนค่าเสร็จแล้วนะคะ ก็คำนวณ ทางซ้ายกระจายกำลังสองสมบูรณ์ค่ะ ได้อะไรเอ่ย กระจายให้หน่อยเร็ว หน้ากำลังสองคือ
X
y กำลังสอง เครื่องหมาย
ลบ
ลบ
หก y
หก y บวกหลังกำลังสอง
X
หลังกำลังสอง
คิดสิ
เก้า
เออ บวกเก้า เท่ากับลบสี่คูณสองเป็น ลบแปด x ลบศูนย์ก็ได้ x ค่ะ ไม่ใช่ได้ศูนย์ x อ่ะ เสร็จแล้วจัดรูปในรูปทั่วไป คือย้ายมันไปอยู่ซ้ายนะคะ ก็จะได้เป็นอะไรคะ y กำลังสองตามด้วยพจน์ x เป็น จากลบย้ายมาเป็น บวก แปด x ต่อด้วย
ลบหก y
แล้วก็ บวกเก้าเท่ากับ ศูนย์ ก็เสร็จค่ะ ได้เป็นสมการพาราโบลาแล้ว
ส้ม อ่ายังไงกัน